สวัสดีนะครับผมสำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาชั้นปีที่ 3 ทุกคนนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นคลิปที่ครูแบงค์มาแนะแนวหรือแนะนำวิธีการใช้งานข้อสอบรวมถึงแนวข้อสอบที่จะออกด้วยนะครับผมอันดับแรกก่อนเลยเราไปดูกันก่อนว่าวิธีการเข้าใช้งานหรือการเข้าไปทำข้อสอบบน Google Form ของครูแบงค์ที่ครูแบงค์สร้างขึ้นเนี่ยนะครับผมมันมีการขั้นตอนกันยังไง ในขั้นแรกก่อนเลยเนี่ยนะครับผมทุกคนจะได้รับลิงก์นะครับผมลิงก์ของเราเนี่ยจะหน้าตานี่ประมาณนี้เป็นแค่ลิงก์สั้นๆนะครับผมครูแบงค์อาจจะแปะลิงก์ไว้ใน กลุ่มบรรดาลูกแมวนะครับไม่ใช่บรรดาลูกแมวบรรดาลูกแมวของน้องม.2 บรรดาลูกลิงนะครับผมอาจจะอยู่ในโน้ตก็ได้นะครับหรือใครหาลิงก์เข้าสอบไม่เจอก็สามารถทักหาครูแบงค์ได้นะครับผมข้อสอบครูแบงค์ไม่จำกัดเวลานะครับผมอยากจะนั่งทำสักครึ่งวันก็ได้แล้วแต่นะครับผมเมื่อเรารู้จักลิงก์ข้อสอบกันแล้วนะครับผมเราก็ไปดูกันก่อนว่าเวลาเมื่อเรากดเข้าลิงก์กันไปแล้วเนี่ยจะมีลักษณะหน้าตาเป็นยังไง นะครับ เวลาเรากดเข้าลิงก์ขึ้นมาแล้วเนี่ยครับผมมันก็จะขึ้นว่าข้อสอบกลางภาคของมัธยมศึกษาชั้นปีที่1 part 1นะครับผมข้อสอบของครูแบงค์จะมีอยู่2 part นะครับซึ่งในแต่ละคาบ เวลาเราสอบจริงๆมันจะสอบใช้เวลาทั้งหมดอยู่3ชั่วโมงใช่ไหมเอ่ยแต่ทีเนี้ยครูแบงค์ก็พยายามลดข้อสอบลงมาจากหลายข้อมากเลยลดลงมาให้มันเหลือน้อยที่สุดนะครับผมก็จะมีแบ่งกันเป็นสอง part นะครับผมก็จะมี part แรกกับ part 2นะครับผมวิธีการเข้าใช้งานใช้เหมือนกันนะครับผมสมมติว่าเราขึ้นอันนี้มาแล้วเสร็จแล้วใช่ไหมเราก็กดคำว่าถัดไป นะครับผมต่อมามันก็จะเป็นข้อมูลทั่วไปของผู้ใช้งานนะครับผมอันนี้ให้เรากรอกชื่อตัวเองลงไปนะครับผมสมมุติว่าอันนี้เราไม่ได้กรอกเนาะระบบมันก็จะไม่ให้กดถัดไปเห็นไหมครูแบงค์พยายามกดคำว่าถัดไปเนี่ยเห็นว่ามันก็ยังไม่ได้ ให้ยอมรับให้เราถัดไปนะครับผมครูแบงค์ก็ต้องใส่ชื่อขึ้นมาก่อน อันนี้ชื่ออะไรดีชื่อเด็กชาย นะครับเด็กชายเบสนะครับผมนามสกุลอะไรดีนามสกุลลูกรัก ละกันนะครับผมเลขที่เท่าไหร่ เลขที่999999ไปเลยอันนี้สมมุตินะครับอย่าไปใส่เล่นนะ อันนี้ครูแบงค์สมมุติให้ดูว่าข้อสอบเวลาเราเข้าใช้งานข้อสอบเป็นยังไงอันนี้เราก็พิมพ์ชื่อกับ เลขที่ตามปกตินะครับผม ปุ๊บเราก็กดถัดไปเห็นว่าระบบก็จะยอมให้ถัดไปเสร็จแล้วเราก็ดำเนินการทำข้อสอบได้เลยนะครับผมข้อสอบมันคงไม่ง่ายประมาณนี้หรอกเนาะอันนี้ครูแบงค์ทำมาเป็นตัวอย่างให้ดูสมมติว่าเราเลือกข้อไหนแล้วก็กดเข้าไปเพียงข้อเดียวเท่านั้นจะกด2ข้อได้ไหมไม่ได้นะครับผมนี่ระบบมันจะบังคับให้เราเลือกเพียงข้อใดข้อหนึ่งนะครับผมแล้วเรา กดมานะครับผมกด อันนี้เป็นข้อสอบตัวอย่างนะครับผม ข้อสอบตัวอย่างอันนี้เราก็กดไปเลยอันนี้ครูแบงค์กดมั่วๆให้ดูเนาะ เสร็จแล้วเราก็กดส่งแล้วก็อีกอันนึงที่ครูแบงค์ไปเห็นมาแล้วหลายคนครูแบงค์คิดว่าหลายคนอาจจะอยากลองทำตามนะครับด้วยการ กด กดคุมคำตอบสมมุติครูแบงค์คุมคำตอบ แล้วก็กดตัว insert ตัวนี้ขึ้นมานะครับผมจะเห็นได้ว่ามันจะขึ้นโค้ด data โค้ดโปรแกรมนะครับผมซึ่งคนเขาบอกว่าให้ไปดูตัวที่มันข้อที่มันดูเยอะๆนะครับผมก็ครูแบงค์ก็จะเตือนไว้ว่าอย่าหาทำในข้อสอบจริงนะครับผมเพราะว่าครูแบงค์ลองแล้วครูแบงค์ไปเปลี่ยนโค้ดมาแล้วเรียบร้อยนะครับผมเนาะก็อย่าหาทำนะครับผมอ่ะ เสร็จแล้วทีนี้เราก็จะมากดสมมติเรากดส่งไปแล้วใช่ไหมครับอ่ะกดส่งไปปุ๊บ นี่อันนี้นะครับผมก็ระบบก็จะทำการบันทึกคะแนนไว้ให้เรียบร้อยแล้ว เสร็จแล้วเดี๋ยวครูแบงค์เนี่ยก็จะมาประกาศคะแนนให้ภายหลังนะครับผมอ่ะ กลับมาในส่วนของ ว่าเนื้อหาของการสอบเนี่ยครูแบงค์จะออกเนื้อหาอะไรบ้างนะครับผมอย่าง part แรกนะครับผม part แรกครูแบงค์จะออกบทที่1ทั้งหมดเลยบทที่1เราเรียนเรื่องอะไรกันไปบ้าง เราเรียนเรื่องการหาปริมาตรแล้วก็หาพื้นที่ผิวของรูปเรขาคณิตต่างๆมันมี3รูปใช่ไหม ไปหากันไปอ่านกันนะครับผม ไม่มีข้อเขียนนะครับผมข้อการล้วนๆนะครับผมส่วน part ที่2ก็จะออกของบทที่2เช่นเดียวกันนะครับบทที่2ก็จะเป็นเรื่องการแก้ระบบสมการเชิงเส้น2ตัวแปรนะครับผมอ่ะข้อสอบของครูแบงค์เนี่ย เป็น Open Book นะครับผมสามารถเปิดหนังสือดูได้เปิดอะไรดูได้เปิด Google อะไร search ได้ทำทุกอย่างได้หมดเอาเครื่องคิดเลขขึ้นมาใช้ยังได้เลยอ่ะถ้าเกิดทำได้นะนะครับผมอ่ะครูแบงค์ให้เปิดโอกาสให้ขนาดนี้แล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นก็อยากจะฝากบอกเด็กๆว่าพยายามตั้งใจทำนะครับผมอันนี้ก็คะแนนเทียบเท่ากับการสอบกลางภาคเลยนะครับสำหรับวันนี้ครูแบงก์ก็ลาไปก่อนขอให้โชคดีกับการสอบนะครับนะครับบ๊ายบาย